คลินิกเบาหวานและโรคเมตาบอลิก โรงพยาบาลจุฬาภรณ์จัดกิจกรรมวันเบาหวานโลก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิดฟิตร่างกาย ฟิตชีวิต พิชิตเบาหวาน เพื่อกระตุ้นการตระหนักรู้ด้านสุขภาพ และชวนประชาชนตรวจคัดกรองประจำปี พร้อมย้ำเป้าหมาย ลดความเสี่ยง ลดอัตราเสียชีวิต และผลักดันการเข้าถึงบริการรักษาที่มีมาตรฐาน ภายในงานมีเสวนา วัยทำงานหวานพอดี ให้ความรู้เกี่ยวกับความเสี่ยง ปัจจัยทำให้โรคแย่ลง และการปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสมสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานสามารถเข้ารับการปรึกษาได้ที่คลินิกเบาหวานและโรคเมตาบอลิกชั้นหนึ่งโถงลิฟต์บี อาคารกรมพระศรีสว่างควัฒน์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด ค่ะ
ค่ะก็เนื่องจากวันเบาหวานโลกปีนี้นะคะ ก็มีแคมเปญทั่วโลกของเราก็คือ Diabetes with the Workplace นะคะ เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ของเราก็เลยคิดแคมเปญขึ้นมาก็คือเป็นฟิตร่างกายฟิตชีวิตพิชิตเบาหวานค่ะ เพื่อเชิญชวนให้วัยทำงานของเราทุกคนนะคะ หันกลับมาดูแลสุขภาพของตัวเองค่ะ เพื่อต่อสู้กับโรคเบาหวานแล้วก็ป้องกันโรคเบาหวานค่ะ ก็มีทั้งเสวนาบนเวทีนะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานค่ะ การดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นการเลือกรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย การตรวจสุขภาพตานะคะ แล้วก็การดูแลสภาพจิตใจของผู้ป่วยเบาหวานค่ะ นอกจากนั้นเราก็ยังมีซุ้มกิจกรรมค่ะว่าจะเป็นกิจกรรมในการคัดเลือกอาหารเบาหวานที่เหมาะสมกับผู้ป่วยเบาหวานนะคะ กิจกรรมการตรวจสุขภาพตา ตรวจสุขภาพเท้าค่ะ การเอ่อเลือกรองเท้าเบาหวานค่ะ แล้วก็การตรวจมวลกายค่ะ ว่ามีปริมาณไขมันกล้ามเนื้อเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็ส่วนใหญ่แล้วการรักษาเบาหวานและการป้องกันนะคะ ก็เริ่มที่ตัวเราเองก่อนค่ะ ก็คือการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมค่ะ เป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ลดหวานมันเค็มค่ะ ออกกำลังกายให้เพียงพอค่ะ อย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ แล้วก็มีการพักผ่อนที่เพียงพอ ลดความเครียดในการทำงาน แล้วก็พักผ่อนดูแลสุขภาพจิตให้ดีด้วยค่ะ จริงๆแล้วเบาหวานก็มีอุบัติการเพิ่มขึ้นตามอายุค่ะ คืออายุที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็พบเบาหวานมากขึ้นค่ะ แต่ว่าปัจจุบันแล้วเนี่ยเนื่องจาก พอเราก็มีการรับประทานอาหารที่มีรสหวานมันเค็มมีภาวะอ้วนมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเจอผู้ป่วยเบาหวานที่อายุน้อยลงเรื่อยๆค่ะ อาหารการกินก็มีข้อมูลมากมายหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางอินเทอร์เน็ต หรือว่าเว็บไซต์สุขภาพ หรือว่าในเว็บของโรงพยาบาลก็มีแนะนำเรื่องอาหารเหมือนกันค่ะ หรือว่าจะดูตามในซุ้มที่ซุ้มที่เรามีวันนี้ค่ะ ก็มีเรื่องของการแนะนำอาหารในผู้ป่วยเบาหวาน หรือว่าอาหารที่จะป้องกันการเกิดเบาหวานในอนาคตได้ค่ะ
ค่ะก็หลักๆเรื่องการเลือกรับประทานอาหารในผู้ป่วยเบาหวานนะคะก็คือเน้นอาหารที่มีเรื่องของแป้งแล้วก็น้ำตาลที่ไม่สูงนะคะเลี่ยงอาหารที่หวานจัดมันจัดหรือว่าพลังงานสูงค่ะถ้าเป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็ควรจะรับประทานเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่มีกากใยค่ะเช่นข้าวกล้องนะคะควินัวนะคะหรือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นขนมปังโฮลวีตหรือว่าข้าวโอ๊ตก็ได้ค่ะนอกจากนี้การเลือกรับประทานโปรตีนนะคะก็เป็นสิ่งสำคัญควรจะรับประทานโปรตีนชนิดที่มีไขมันต่ำนะคะเช่นไข่อกไก่เป็นต้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่หวานจัดนะคะมันจัดแล้วก็หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์ค่ะ
เอ่อก็จะมีอันแรกก็จะมีเรื่องของสกรีนเรื่องของน้ำตาลให้คนไข้นะคะสำหรับคนไข้ที่อาจจะยังไม่เคยเอ่อตรวจสุขภาพมาก่อนก็จะมีการเช็คน้ำตาลง่ายๆที่ปลายนิ้วหรือดูระดับเอ่อระดับน้ำตาลในเลือดสะสมของฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี นะคะแล้วก็ของเราก็จะมีเรื่องของตัวเอ่อตรวจเท้าตรวจเท้านะคะแล้วก็มีเรื่องของเอ่อวัดเรื่องของดัชนีมวลกายนะคะแล้วก็เหมือนเรื่องของการตรวจตาให้กับคนไข้เบาหวาน
ค่ะก็คลินิกเบาหวานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะก็ รับปรึกษาทั้งการตรวจวินิจฉัยโรคเบาหวานค่ะแล้วก็การรักษาโรคเบาหวานรวมถึงการให้ความรู้ในแง่ของการเลือกรับประทานอาหารการออกกำลังกายแล้วก็การดูแลตรวจเท้าตรวจตาเบาหวานแล้วก็ดูแลสุขภาพจิตของคนไข้เบาหวานด้วยค่ะก็สามารถมาติดต่อที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้ค่ะ